สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชน ภายในที่ดินนะคะ ปลูกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่ดินเราบ้านสองหลังนะคะ พร้อมที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาค่ะ มีเพื่อนบ้านสาธารณูปโภคพร้อมนะคะ ภายในที่ดินล้อมรั้วไว้ทั้งหมด 4 ด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนห่างจากถนนลาดยางในหมู่บ้านนะคะ เพียง 200 เมตรเท่านั้น ด้านหน้าของที่ดินค่ะ ก็ติดกับบ่อน้ำสาธารณะเลย ที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทานนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในตัวบ้านแล้วก็รอบๆที่ดินค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เป็นบ่อน้ำสาธารณะ มีแท้งน้ำพร้อมน้ำไหลแรงเลย น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศดีเงียบสงบเลยค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ บ้านสองหลังพร้อมที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีเพียง 2,900,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราก็ปลูกมะม่วงมันไว้ประมาณ 20 กว่าต้นเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้าน นี่ค่ะ สามารถเก็บผลผลิตไว้ขายก็ได้ หรือว่าเก็บผลผลิตไว้ทานก็ได้เลย ต้นมะม่วงนะคะ ต้นนี้ปลูกไม่ต่ำกว่า 10 ปีเลยค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ ก็มี 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัวด้านนอกด้วยค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เหลือทาสีอีกหน่อยค่ะ หรือว่าจะเข้าอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ สาธารณูปโภคพร้อมเลย บ้านเลขที่ทุกอย่างพร้อม มีเพื่อนบ้านนะคะ ภายในที่ดินเราก็ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาให้กับเราอยู่ภายในที่ดินนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ วิวภูเขา วิวทุ่งนาล้อมรอบแบบนี้ บรรยากาศดีเงียบสงบ ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่านัดชมได้ทุกวัน ตรงกลางตรงนี้ของที่ดินนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวน หรือว่าจะสร้างบ้านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ด้านข้างของที่ดินเราเพื่อนบ้านก็ปลูกต้นไม้กันค่ะ แถวนี้ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบ ด้านข้างนะคะ ฝั่งทางทิศตะวันตกก็มองเห็นวิวภูเขาเลย ที่ดินเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็มีบ้านพักหลังเล็กๆ 1 หลังค่ะ เหมาะมากๆที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ ส่วนด้านหลังของที่ดินเราก็มีบ่อน้ำ1บ่อนะคะสำหรับเลี้ยงปลา ทำสวน ทำการเกษตรได้เลย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้เลยนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าด้านหลังของที่ดินรอบๆที่ดินชาวบ้านทำนากันค่ะ ที่ดินเราห่างจากคลองชลประทานคลองใหญ่นะคะ เพียง1กิโลเมตร การเดินทางสะดวกสบายในหมู่บ้านนะคะ ก็มีร้านค้าร้านอาหารด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ ที่อยู่ในที่ดินเรา ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ ประมาณสัก 40 ตารางวาได้นะคะ บ่อน้ำไม่ลึกมากค่ะ ความลึกของบ่ออยู่ที่ประมาณ 2 เมตรเท่านั้น นี่ค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะ บ่อน้ำตรงนี้ จะนำไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ เลี้ยงปลาก็ได้ ไม่ต้องเสียเงินขุดบ่อน้ำเลย ที่ดินเราถมไว้เต็มพื้นที่ในเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาไว้เรียบร้อยแล้ว ด้านข้างฝั่งทิศตะวันตกตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นทิวภูเขาสวยๆเลย ด้านหลังของที่ดินก็มองเห็นบ้านของเพื่อนบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านก็ทำนากัน ไม่เปี่ยวนะคะ แถวนี้ บรรยากาศดีเงียบสงบ ชาวบ้านก็จะกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ เห็นวิวภูเขาเป็นฝั่งทางทิศตะวันตก ความยาวอยู่ที่ 190 เมตรค่ะ ส่วนฝั่งทางทิศเหนือ หน้ากว้างอยู่ที่ 46 เมตรนะคะ ทางทิศตะวันออก ยาวอยู่ที่ 180 เมตรค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังทางทิศเหนือก็มองเห็นเพื่อนบ้าน มองเห็นวิวภูเขาด้วย ที่นาล้อมรอบเลย อากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่บ้านเรานะคะ เพียง 90 กิโลเมตรเท่านั้น จากอบต.เขาชะงุ้มนะคะ อยู่ที่ 4.2 กิโลเมตรค่ะ จากวัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลย อยู่ที่ 7.2 กิโลเมตร เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส ตลาดนะคะ ธนาคารอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลค่ะ จากตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธาราม ตลาดโพธารามนะคะ อยู่ที่ 19 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินถมไว้เต็มพื้นที่เลย ดินดีด้วยนะคะ แถวนี้ เหมาะมากๆ การเดินทางสะดวกสบาย ที่ดินเราเป็นเขตรอยต่อนะคะ ระหว่างอำเภอโพธารามกับอำเภอบ้านโป่งค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ เพื่อนบ้านก็น่ารักเลยค่ะ เหมาะที่จะซื้อเก็บเป็นบ้านสวน ทำสวนทำการเกษตร เพื่อนบ้านก็ชอบปลูกต้นไม้กันนะคะ ด้านข้างก็มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ ลูกโตๆอยู่ทางทิศตะวันตกตรงนี้เลย แถมยังมีพื้นที่อีกเหลือเยอะมากๆนะคะ จะสร้างบ้านอีกสัก 2-3 หลังในที่ดินเราก็ได้ค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 2 หลังนะคะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาค่ะ เพียง 2,900,000 บาทเท่านั้น เป็นโฉนด นส4จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลย จะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ สำหรับ มาให้เพื่อนๆพักผ่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ สาธารณูปโภค น้ำประปา พร้อมเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ พร้อมมาเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านหลังใหญ่ บรรยากาศรอบๆบ้าน แล้วก็พื้นที่ภายในบ้านด้วยค่ะ จากตัวเมืองราชบุรีนะคะ โรงพยาบาลราชบุรีค่ะ ห่างจากที่บ้านเราอยู่ที่ 30 กิโลเมตร จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุมนะคะ ห่างจากที่บ้านอยู่ที่ประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ ต้นไม้ล้อมรอบ พืชผักสวนครัวนะคะ มีแทบทุกอย่างเลย มะกรูด มะนาว ตะไคร้ เก็บผลผลิตไปทำอาหารได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ภายในที่ดินปลูกไว้ เป็นร่มเงาภายในที่ดินเลย ตัวบ้านนะคะ ขนาดประมาณ 100 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ด้านในบ้านแล้วก็ห้องครัวด้านนอกบ้านตรงนี้เลยค่ะ นี่ตรงนี้เป็นครัวด้านนอกนะคะ เราต่อระบบน้ำไว้ทำอาหาร มีที่นั่งทานข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ตี ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ สามารถเปิดประตูจากด้านในบ้านทะลุออกมาตรงด้านหลังตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆตัวบ้านนะคะ เหลือทาสีอีกนิดเดียวก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย บ้านสร้างได้ประมาณสัก 3-4 ปีค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของบ้าน ส่วนด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็ปูกระเบื้องตีฝ้าไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ โล่งๆ กว้างๆ แบบนี้เลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาทำบ้านอะไรเพิ่มเติมเลย แบบนี้ก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นครัวที่อยู่ในตัวบ้าน มี1ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็ตีฝ้าปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนค่ะ มี1ห้องนอนนะคะ ที่อยู่ในตัวบ้านเรา นี่ค่ะ เหลือทาสีอีกนิดเดียวนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตอนนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ ส่วนตรงนี้เป็นประตูหลังบ้านนะคะ สามารถทะลุออกไปยังด้านหลังของบ้านได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านก็มีที่นั่งไว้พักผ่อนนะคะ ร่มรื่น ผลไม้หลากหลายชนิดเลยที่ปลูกในที่ดินเรา มีทั้งไม้เศรษฐกิจต่างๆเยอะเลยค่ะ ดินแถวนี้เป็นดินดำล้วนเลยนะคะ จะปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตร ขุดโคกหนองนาก็ได้ค่ะ สนใจติดต่อนัดชมได้ทุกวัน จะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้ ที่ดินของเราค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ อยู่ที่ 25 เมตร สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางเลยค่ะ จะเข้าเส้นถนนสายหลักด้านหน้าโครงการพระราชดำริก็เข้าได้นะคะ หรือว่าจะเข้าจากถนนเลียบคลองชลประทานคลองใหญ่ก็เข้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ภายในที่ดินล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ